สวัสดีครับ ชาว The Uncles Channel ทุกท่าน เป็นไงครับชาวเซิร์ฟสเก็ตช่วงนี้ลุงจ้อนไม่ได้ออกไปเล่นไหนเลยครับ อยู่บ้านฟุ้งซ่านไง เล่นไปเรื่อยเลย เล่น Facebook เล่น IG เล่นอะไรไปเรื่อยไถโทรศัพท์ไป Facebook Page หนึ่งมาเขาจำหน่ายเกี่ยวกับพวกเรื่องสปริงอะจริงๆ ลุงจ้อนเป็นคนที่ไม่ได้เล่น truck สปริงเนี่ยนะ เล่น truck พวกคาร์เวอร์ก็เป็น bushing ของเพนนีก็เป็น waterborne นะ แต่ว่าลุงจ้อนมีแผ่น YOW ต้อง 3 แผ่น มันเป็นระบบ meraki S5 ซึ่งข้างในมันเป็นสปริง ลองไหม ลองเปลี่ยนกันดูไหม วันนี้เรามาเปลี่ยนสปริงใน truck YOW Meraki S5 ด้วยกันครับ มาแล้วครับวันนี้ส่งถึงบ้านเรียบร้อย ลองดูว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ เขามาในแพ็กเกจแบบเหมือนซองขนมเลย แล้วในซองเขาก็ใส่สปริงมา เนี่ยมีโลโก้ของทางเพจเขาด้วยนะครับ Surfskate Accessory อ๋อ เป็นสปริง นี่พอเห็นแล้วลุงจ้อนก็กำลังคิดแล้วนะว่าแบบจะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เคยแกะมาก่อน ดูแข็งแรงนะ ดูงานเขาเนี้ยบเหมือนกันนะครับเนี่ย เท่าที่ดูงานเขาเนี้ยบใช้ได้เลยครับ ไม่เคยแกะทรัค YOW มาก่อนเลย วันนี้ครั้งแรกครั้งเดียว take เดียวต้องผ่าน <laughs> นี่เนี่ย เจ้า YOW ฮันติงตันแผ่นเนี้ยลุงจ้อนใช้มาประมาณ 5-6 เดือนแล้วทรัคเขาก็ยังโอเคอยู่นะ เขาเป็นข้างในเขาเป็นระบบสปริง มาลองดูกันว่าเดี๋ยวพอเปลี่ยนแล้วเจ้าฮันติงตันเขาจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะ ลุงจ้อนก็อยากรู้เหมือนกัน ไม่เคยทำเลย เจ้าสปริงที่เราเห็นเนี่ยนะครับ จริงๆมันคืออยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวลุงจ้อนจะต้องถอดส่วนนี้ออก แล้วก็เอาสปริงที่เขาให้มาเนี่ยครับใส่ลงไปแทน ก็ใช้นี่แหละครับ อุปกรณ์ skate tool ที่มี อ้าวครั้งแรกผิดเลยแข็งมาก โหแน่นครับแน่น เดี๋ยวเวลาใส่กลับต้องใส่แน่นๆเลย ค่อยๆขยับเนาะ ถัดจากน็อตก็ออกมาก็จะเป็นชุดลูกปืนของเขาครับ แล้วก็ลุงจ้อนจะค่อยๆยกทรัคเขาขึ้นมานะ มีสปริงมาด้วย เอาละ แล้วก็เนี่ยสปริงรุ่นดั้งเดิมของเขา เดี๋ยวเวลาเราใส่ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยต้องใส่ให้มันตำแหน่งคล้ายๆกัน แล้วก็จำไว้ก่อนนะครับว่ารูปร่างหน้าตาประมาณนี้แหละ ค่อยๆออก ยกขึ้นมาปุ๊บ นี่คือสปริงเดิมนะครับ วางไว้ข้างนอก ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่า spacer นะ spacer ก็คือแหวนหนาๆหน่อย วางไว้ครับ ข้างในก็จะมีลูกปืนอีกตลับหนึ่ง เป็นตลับในสุด ในสุดเป็นลูกปืนนะ วางเรียงไว้ครับ นี่นะครับ ภายในของ YOW ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาสิ่งที่เราถอดออกมาเรียงลำดับไว้ก็ได้ไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวตอนใส่แล้วก็ได้ใส่กลับคืนเข้าไปให้ลำดับถูกต้องเหมือนเดิม ไหนๆเราถอดมาแล้วก็ ก่อนจะใส่ก็ฉีดเบาๆ ไม่ต้องเยอะครับ พอให้มันเคลือบๆนิดนึง เราไม่ต้องการความเยิ้มนะ ให้จาระบีหรือว่าซิลิโคนเนี่ยมันเคลือบเป็นฟิล์มบางๆครับ ถ้าหากว่าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหานะ อันนี้คือสปริงของเดิม original อันนี้เป็นสปริงที่เพิ่งสั่งมา สีไม่เหมือนกัน ลุงจ้อนสัมผัสแรกนะครับ อันนี้คือของ YOW เดิมนะ อันนี้คือของเดิมลุงจ้อนลองกดดู ก็ประมาณหนึ่ง ของใหม่ที่จะเขาใส่เข้าไป กดด้วยแรง ซึ่งคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะ อันนี้เหมือนจะกดลงยากกว่านิดนึงอ่ะ กดแล้วแข็งกว่า อันนี้รู้สึกว่าอันนี้กดแล้วมันลงง่ายกว่า ไม่รู้อุปทานเองป่ะนะ ของใหม่กดไม่ค่อยลงอ่ะ ลุงจ้อนรู้สึกว่ามันสปริงแข็งกว่าครับ โอเค ชักน่าตื่นเต้นละ ไม่ได้ถามทางร้านด้วยว่าเป็นยังไง พอมาดู detail เขาก็มียิงสลักชื่อไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใส่ยังไง เดี๋ยวเราจะใส่สปริงตัวใหม่ลงไป แต่ว่าถ้าเราใส่สปริงเข้าไปเลยเนี่ย ไอ้เจ้าลูกปืนอันนี้มันจะลงไปไม่ได้ มันจะติดเงี่ยง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ใส่แล้วก็ตอนนี้ให้เอียงๆตัวนี้เข้าไปก่อนครับไม่คิดว่ากล้องน่าจะเห็นนะ เอียงเข้าไปก่อนแล้วก็หย่อนให้ลูกปืนมันลงไปนะครับ พอลูกปืนเขาลงไปเรียงกันดีแล้วเนี่ย เราค่อยใส่สปริงลงไป โดยที่สปริงเนี่ยเขาจะมี มันจะเป็นกลมๆนะ แล้วมันจะมีตอนปลายทั้งสองด้านมันจะตัดขวาง มันจะต้องลงล็อกพอดีนะครับ มันจะไปลงล็อกข้างใน พอลงล็อกแล้วเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้นะครับ อันดับต่อไปก็เป็นเจ้านี่ spacer นะ ใส่ลงไป ใส่ spacer ลงไป พอสปริงกับ spacer แล้วก็เจ้าลูกน้องลูกปืนในสุดลงไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาของพี่ truck อุ้ย เดี๋ยวหงายท้องให้ดู truck นี่เขาก็จะมีบ่าเป็นร่องไว้นะ ไอ้บ่าเนี่ยมันจะต้องลงกับสปริงตรงนี้พอดีนะครับ เราค่อยๆทาบให้มันลง นี่ พอลงปุ๊บ ใส่ลูกปืนชุดหนึ่งลงไป ทำไมไม่ลง ลงแล้วขยับนิดหน่อย ตอนนี้เราลองขยับดู ก็รู้สึกว่ามันลงล็อกดีนะ ต้องใช้แรงเยอะพอสมควรนะ เนี่ยนะครับ เราก็ใส่น็อตเข้าไปจนสุดเลย เขาจะมีช่องว่างเหลือนิดหน่อย ซึ่งหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็ลองดูนะครับว่าเขาแน่นหนาไหม แน่นหนาใช้ได้นะครับ ปกติเราโยกแล้วมันจะต้องเด้งนะ มันแข็ง มันกลับอย่างเงี้ย มันไม่เด้งดึงเหมือนเดิมครับ เนี่ย โยชิบะนะ มันต้องประมาณนี้ เนี่ยนะครับ หลังจากลุงจ้อนไปแก้ไขโดยการที่เราไขน็อตลงไปสุดนะ แล้วเราก็คลายเข้ามาสักครึ่งรอบ ตอนนี้ก็ปกติแล้วครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองกันในสนามจริงว่าเจ้าสปริงตัวใหม่เนี่ยพอเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือลุงจ้อนไขน็อตเข้าไปสุดแล้วคลายขึ้นมานิดเดียวประมาณครึ่งรอบ เพราะถ้าหากว่าเราไขน็อตไปสุดเนี่ยมันจะเด้งไม่ได้เลย ประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไง โอ้ ลุงจะรู้สึกมันมีความไม่รู้อุปทานไปก่อนเองหรือเปล่านะ มันแน่นขึ้น จังหวะที่มันดีดขึ้นมามันมีพลังมากขึ้นนิดนึงครับ ไม่ค่อยดิ้นมากเท่าไหร่ แล้วก็ เวลากดไปเนี่ย พอคลายปุ๊บมันจะ พุ่งขึ้นมา นิดนึงประมาณ 10-15% นะ เอางี้ เดี๋ยวจะลองไปเล่นกับเจ้าโยไปที่ลุงจ้อนมีดูว่ามันความรู้สึกแตกต่างกันขนาดไหน ลุงจ้อนว่านะ เดี๋ยวลุงจ้อนจะลองเล่นเจ้าโยไปดู เพราะว่าโยไปเนี่ยตอนนี้ ทรัคก็ยังเป็นสปริง meraki S5 เหมือนเดิม นะ เนี่ย เขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา นะครับ แต่ว่าเจ้าโยไปเนี่ยเขายาวกว่าฮันติงตันนะเขาเป็นบอร์ดความยาว 32 นิ้ว อ๋อ เฮ้ยแตกต่างนะ ของเดิมเนี่ย meraki S5 เนี่ย นุ่มกว่า นุ่มอ่ะคือกดแล้วไปเลย กดแล้ววืบไปเลย ฮะแต่ว่าเนี่ยพอเรากดแช่ถึงตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย มันจะนิ่งอยู่ตรงนั้นเลยครับ มันไม่มีแรงดีดส่งขึ้นมาจนกว่าเราจะคลายออก อันนี้ ออกแรงกดมากกว่า แต่ว่ามีแรงเด้งสู้เท้ามากกว่าด้วย ในช่วงปลายเวลาเรากดเกือบสุดอ่ะ มันจะ รู้เลยว่าแข็งกว่า ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยแล้วถ้าหากคนน้ำหนักตัวเยอะๆแบบลุงจ้อนเนี่ย มันก็จะกล้ากดมากกว่า คือกดแล้วรู้เลยว่าสปริงมันรับเราอยู่ ใช้ได้ครับ
โดยรวมก็คล้ายๆเดิมนะคะ แต่รู้สึกว่า ทรัคเนี่ยมีความ firm ขึ้น ไม่ค่อยด็อกแดกเหมือนสปริงตัวเก่า
ทรัคเดิมเนี่ยลุงจ้อนว่า เบาลื่นนุ่มนิ่ง คือเบากด ออกแรงเบาๆ ลื่นไหลลื่นมาก นุ่มคือนุ่มนะครับ มันนุ่มมันไม่กระด้าง แล้วพอกดไปสุดเนี่ยเขานิ่ง ส่วนสปริงตัวใหม่อะเหรอ แน่น หนึบ firm มีกระเด้งกระดอนนิดๆ <laughs> แล้วแต่ใครชอบเลยนะครับ มินิชอบอันเก่าหรือชอบอันใหม่ มินิบอกว่าอันไหนก็ได้ที่เล่นสนุกอ่ะเปลี่ยนไปเลย อย่างลุงจ้อนเงี้ยมีบอร์ดมา 5-6 เดือนแล้วอย่างเปลี่ยน feeling อ่ะแต่ไม่ได้อยากลงทุนอะไรมากก็ลงทุนเปลี่ยนพวกสปริงอะไรดู ลุงจ้อนว่าเป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับการทดลองสปริงตัวนี้ก็เป็นการ modify แต่งอุปกรณ์การเล่นเซิร์ฟสเก็ตครั้งแรกของลุงจ้อนเลยนะ ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวลุงจ้อนจะลองหาของเล่นสนุกๆมาอีก โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ